สวัสดีค่ะ พบกับหญิงไอซ์และรายการ Beauty for What สวยเพื่อ รายการที่จะทำให้ผู้หญิงสวยเพื่อตัวคุณเองค่ะ วันนี้หญิงไอซ์จะพาสาวๆมาสวยเปรี้ยวแซ่บย้อนยุคกัน ในแบบสวยเพื่อสาวยุค 50 กันค่ะ แต่วันนี้หญิงไอซ์ไม่ได้แต่งหน้าตัวเองนะ เสียดายมะ แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ เธอเป็นหญิงสาวสวยเปรี้ยวแซ่บและย้อนยุคค่ะ เรามาขอเสียงปรบมือเชิญเธอเลยดีกว่าค่ะ ใครอะ
<laughs> จำได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อน้องมัดที่อยู่ช่วงต่อไป
ไม่คุ้นหน้าเลย
<laughs> นี่แหละค่ะ นี่คือหน้าจริง นี่ไงเดี๋ยวเอาหน้าโล้นๆมาเดี๋ยวให้พี่ไอแต่งว่าแบบดูว่ามันดีขึ้นไหมอะไร
หนูเพิ่งตื่นนอนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พี่ดูจากทรงผม
นึกถึงสาวยุค 50 นึกถึงใครคะน้องมาร์ท
สำหรับมัดนะคะ มัดคิดว่าเป็นคุณแมริลีนมอนโร
แมริลีนมอนโรที่ชอบแบบว่าเปิดกระโปรงใช่ไหม
มอนโรใช่ เปิดกระโปรงแล้วก็แบบผมบลอน
เราก็จะต้องมารู้ก่อนว่าสาวยุค 50 เนี่ยเขาชอบแต่งหน้ากันแบบไหน เริ่มจากผิวหน้ากันก่อนเลยนะคะ ผิวหน้าของสาวยุค 50 เนี่ยมักจะชอบให้ผิวขาวกว่าผิวหน้าจริง อย่างน้อย1เบอร์
ๆอืม
แล้วก็ต้องเรียบเนียนกริบเหมือน
กระเบื้องเคลือบ
ถูกต้อง
อ่าประมาณนั้นนะคะ
ดังนั้นวันนี้จะต้องแต่งดูค่อนข้างหนานิดนึง
อ่าฮะ
นะคะ เริ่มจากเราจะต้องลงเบสก่อนนะคะ ถูให้ทั่วหน้าไปเลยเพื่อให้ผิวหน้าของน้องมัดเนี่ยสม่ำเสมอกัน ถามว่าทำไมตอนนี้วันนี้หญิงไอไม่แต่งหน้าตัวเอง ผู้ชมคงเบื่อแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้ได้เห็นหน้าสดของคนอื่นบ้าง ลงเบสไปแล้วเป็นไง
ขาว
สีขาวก็จางใสขึ้นทันที นะคะ หลังจากลงเบสแล้วเราก็มาลง BB กันต่อนะคะ แต้มไปเลย 5 จุด บีบีลงแล้วข่าวเลยเห็นไหม ข่าวลืมเราจะต้องลงในเรื่องของ Foundation
หรือรองพื้น
รองพื้นใช่แล้วค่ะวันนี้เราเลือกใช้รองพื้นของ Laura Mercier นะคะ
แต่คือรองพื้นนี่คือเราลงไปก็คือแบบเหมือนปกปิดเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูก ใช่ค่ะปกปิดให้มากขึ้นเหมือนสองตัวที่เราลงไปนะมันเหมือนเป็นการปรับสภาพผิวซะมากกว่า
อืม
มา ยุคของการแต่งหน้าเนี่ยมัน เหมือนว่าเราแต่งแล้วก็ย้อนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนแบบทฤษฎีเดียวกับแฟชั่นนะคะก็คือ ช่วงหนึ่งมันเคยแบบอย่างนี้ฮิตฮิตกันแล้วก็แบบผ่านไปสักพักหนึ่ง10 ปีอะไรเงี้ยมันอาจจะวนกลับมาใหม่
อันนี้นะคะคือเราใช้แป้ง
อ่ะอ่ะ
contour หน้าน้องมัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เรารู้สึกอยากเน้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้นิ้วกดลงไปเบาๆ
อืม
นะคะเพื่อที่จะให้มันซึมแล้วก็รองพื้นเข้าไปในหน้ามากขึ้น พอเราลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะต้องปกปิดเหนือกว่านั้นอีกเช่นรอยสิวรอยแดงหรือว่ารอยแห่งกาลเวลาที่น้องมัดอาจจะแอบมีอยู่นิดๆด้วยคอนซีลเลอร์นั่นเอง ต่อไปเราจะใช้แป้งฝุ่นนะคะของ
ลอล่า
Laura Mercier Translucent ถูกไหม
ใช่อ่า อันนี้ใช่
<laughs> ที่ใช้แป้งฝุ่นเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เราลงรองพื้นแล้วก็เราได้รองพื้นสีที่ต้องการ ที่เข้ากับใบหน้าแล้วนะคะถ้าเกิดเราใช้แป้งที่เป็น แป้งผสมรองพื้นหรือว่าแป้งอัดแข็งเนี่ยสีมันจะไม่โปร่งแสง แล้วมันก็จะกลบสีรองพื้นของเราหมดดังนั้นเราจะต้องใช้แป้งฝุ่นนะคะที่ไม่มีสี เพื่อที่จะให้ สีรองพื้นของเรานั้น อยู่บนใบหน้านะคะ ลงทั่วใบหน้าแล้ว ปัดเศษฝุ่นออกนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแต่งตาในแบบของสาวยุค 50 กันค่ะ ซึ่งตาของสาวยุค 50 เนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าชีจะทาแบบว่าสีขาวๆใช่เปลือกตาเนี่ยจะออกขาวๆนะคะ
ค่ะ หน้าก็ขาวตาก็ขาว
ทูคิ้วดำแต่ว่าจะมีเขาเรียกว่า shadow ตานะคะให้ดูแบบว่ามีเบ้าตาลึกๆสิ่งแรกที่เราจะลงนะคะเป็น
อืม
primer ตานะคะ ลง primer เพื่อให้สีแน่นชัดเจน ถ้าจะมีสักเทปนะที่ให้หญิงไอแต่งหน้าผู้ชายคงจะได้ใกล้ชิดกว่านี้ วันนี้ค่ะเราจะมาใช้อายแชโดว์ของ Naked 2 กันนะคะซึ่งจะมี3สีที่เราได้ใช้กันวันนี้ก็คือมีสี Booty Call นะคะ
สีขาว
สีที่2ก็คือสีนี้ค่ะ Taste
ทีส
ใช่สี Tease นะคะ เป็นสีออกแบบน้ำตาลแกมๆหน่อยเนาะ แล้วก็สีที่3คือสี Verve นั่นเองนะคะ
จะดูเด่นขึ้นมา
ให้ดูเป็นตาฝรั่งให้ดูมีโหนกคิ้วขึ้นมานะคะ
โอ้ใช่เพราะมันรู้สึกว่าตาฝรั่งเขาจะแบบเห็นเบ้าเห็นโหนกคิ้วเห็นอะไรแบบชัดเจนกว่าพวกเรา
ต่อไปนะคะเราจะมาลงสีเปลือกตากันโดยใช้สี Verve นั่นเอง เพื่อความวิงมากขึ้นค่ะ Giorgio Armani Eye to Kill นะคะ เว้ย วิงชนะ ยืนอยู่สี่แยกโชคชัย4เห็นมาถึง RCA
โอ้
ขาวละวิงละ นะคะเราก็มาเติม Shadow ให้ตานิดนึง สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะก็คือการเขียน liner นั่นเองเขาเขียนเนี่ยชิดขอบตาในแล้วก็ห่างค่อนข้างยาว ต่อไปเขียนคิ้วก่อนแล้วค่อยติด ขนตาปลอมแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยติดขนตาแล้วค่อยเขียนคิ้วซึ่งมันต้องแบบเขียนอย่างเงี้ยถูกไหม
อ่า อ่า
ปือตาเขียนแบบนี้เขียนคิ้ว
อ่าเขียนคิ้ว
ขนตามันบังบางคนเขียนไม่เห็น
อ๋อเพราะฉะนั้นเขียนคิ้วก่อน
ถูกเขียนคิ้วก่อน
อืม
ต่อไปติดขนตาค่ะวันนี้เรามีขนตา แบบใหม่ ปัดมาสคาร่ากันนะคะมองลงล่างจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายของตาคือการลง ไฮไลท์หัวตา เพื่อให้ความวิ้งวังมากขึ้นเท่านั้นเอง ต่อไปเราเป็นการปัดแก้มกันค่ะสีเบาๆของ Sleek เขาอ่านว่า Pink Ice นะคะสีกลางนี่เลย เอาเลยค่ะหน้าเนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตาเป็นแก้มเป็นการ shading highlight นะคะและส่วนสำคัญที่สุดของสาวยุค 50 นั่นก็คือทาปากสีแดงนั่นเองเอาละค่ะเรามาทาปากสีแดงกันดีกว่า
พี่ไอ
อะไรคะ
ลิปสติกสีแดงมันไม่ได้มีสีเดียวนะ
ก็ใช้สีนี้มาตลอดชีวิต
มันมีหลายสีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามัดจะมาสอนวิธีการเลือกลิปสติกสีแดงให้เหมาะกับตัวเองนะคะ นอกจากนั้นแถมเดี๋ยวเอาพี่ไอซ์อยู่กับเราก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคนะคะ การทาลิปสีแดงให้อยู่ติดทนแล้วก็แดงตลอดเวลาค่ะ
อืมโอเคได้เลย
อย่าลืมติดตามในช่วงหน้ากันนะคะ